ครับสวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็นำมีดหลวงพ่อเดิมมาให้ชมกัน2เล่มนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มจากเล่มใหญ่ก่อนนะครับ เล่มนี้เป็นด้ามไม้ฝักไม้ยุค ต้นๆความยาวอยู่ที่13นิ้ว เฉพาะใบเขา อยู่ที่8นิ้วนะครับ เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ กันเขาทำมาจากอลูมิเนียมขาปิ่นโตนะครับรัดด้วยอลูมิเนียมขาปิ่นโต เป็นมีดขนาดที่ ค่อนข้าง ใหญ่แล้วก็ยาวเหมือนกันแต่ว่าขนาดจะยังไม่ถึงควานช้างนะครับ ยังถือว่าเป็นขนาดพกพาอยู่ ส่งไปรัดหวายใหม่นะครับแถวพยุหคีรีเพราะว่าของเดิมเขาชำรุด ใบมีดสวยงามมากเลยครับ ใบหนาใหญ่ งดงามลายเสมาใบโพ เป็นช่างยุคต้นๆนะครับเหล็กสวยมาก เหล็กเขา เงาขับเลยนะครับ ออกเงาเงาเลย ร่องเลือดลายกระดูกงูก็สวยดี ด้ามไม้ฝักไม้ยุคต้นๆอายุก็ เป็นหลัก100ปีขึ้นไปได้แล้วนะครับ เล่มนี้ใบเขาสวยมากๆเลย พุทธคุณดีเยี่ยมเข้มขลังครอบจักรวาลนะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ข้างก็แน่นแล้วก็แห้งดี ไม่โยกคอน สันใบหนานะครับเล่มนี้หนาดีมากเลย ใครอยากได้มีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ราคาไม่สูงนัก แต่พุทธคุณครอบจักรวาล ก็ แนะนำให้ลองติดต่อสอบถามมานะครับมีให้เลือก หลายหลายเล่มหลายขนาดนะครับ เล่มนี้ก็ขอผ่านไปนะครับต่อมาอีกเล่มนึง เล่มนี้ก็สวยแล้วก็ขนาดเขาจะเล็กลงมา จากเล่มเมื่อกี้ค่อนข้างเยอะเลยครับความยาวอยู่ที่8นิ้วครึ่งเฉพาะใบอยู่ที่5นิ้วนะครับ เล่มนี้ก็เป็นด้ามไม้ฝักไม้เหมือนกันเก่าแก่เหมือนกันนะครับ กันเหล็กดำ แล้วก็รัดด้วยทองเหลืองหรือทองฝาบาท ด้ามไม้ฝักไม้ ขนาดกระทัดรัดพกพาง่ายนะครับ8นิ้ว แล้วก็เป็นลวดลายที่เรียกว่าจักรนาลายด้วยนะครับ จักรนาลายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ เก่าแก่สวยงาม ราคาก็ไม่สูงนะครับ ข้างเขาแห้งดีมาก เก่าแก่สวยงาม ก็วันนี้นำมาให้รับชมกัน2เล่มนะครับ สวยทั้งคู่เลย ชอบเล่มไหนก็ ติดต่อสอบถามมาพูดคุยกันได้นะครับ จากนาลายก็สวยนะครับ แล้วก็มีดที่เป็นเสมาใบโพก็งามเนาะ พุทธคุณดีเข้มขลังเหมือนกันหมดเลยครับ ชอบเล่มไหนก็ลองติดต่อสอบถามมานะครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมสวัสดีครับ